สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับผมมีรถเจ้าตลาดที่ยอดขายต้องบอกว่าขายดีที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นสไตล์ เอส ยู วี นะครับ หรือสไตล์ พี พี วี นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับเขายังเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ Sigma โฟร์ หรือขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี นะครับ เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ Sportivo นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ Sigma โฟร์ นะครับ หรือขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นโฉม Minor Change แล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือแรกมือเดียวนะครับ เจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญใช้น้อยมากๆนะครับ ไมล์หลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเลยนะครับ ว่าเจ้า Toyota Fortuner นะครับ ตัว ที อาร์ ดี Sportivo ตัวนี้นะครับ ตัวท็อปสุดตัวนี้นะครับ มีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ที่แตกต่างจากรุ่นย่อยนะครับ ธรรมดานะครับ และคันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ รับส่วนลดไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าประหยัดเงิน save เงินไปมากกว่าครึ่งล้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาชมออปชันเลยนะครับ และหน้าหน้าดีไซน์ต่างๆนะครับสำหรับโฉม Minor Change ในเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับ โลโก้ Toyota กระจังหน้านะครับ จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ที่แตกต่างนะครับจากรุ่นย่อยอื่นๆนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดตัว ที อาร์ ดี กันชนหน้าหลังต่างๆนะครับ นี่ไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็น แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ เขายังเป็นสีดำนั่นเองนะครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว ที อาร์ ดี นะครับ และในส่วนของล้อแม็กสำหรับโฉม Minor นะครับ ตัว ที อาร์ ดี นะครับ เขาจะมาพร้อมด้วยแม็กนะครับ นี่ two-tone แบบนี้เลยนะครับ เป็นหน้าเงานะครับ เป็นดำเงาแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ ที อาร์ ดี นะครับ และมาพร้อมด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับสำหรับคันนี้ และในส่วนของมือจับนะครับ มีครอบมือจับกันรอยมาให้นะครับ ทั้ง สี่ ด้านเลยนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ มีตัวนะครับ Smart Entry หรือตัวปลดล็อกรถหรือล็อกรถนะครับ เพียงกุญแจนะครับ อยู่ในระยะแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น Push Start นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ และด้านหลังต่างๆดีไซน์นะครับเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ TRD Sportivo นะครับตัว Sigma โฟร์ นะครับหรือรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับตกแต่งมานะครับนี่มี scuff plate กันรอยด้านหลังด้วยนะครับประตูหลังเป็นไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ นี่ให้ดูเลยนะครับและของแถมยังไม่หมด ยังได้มาในพรมเข้ารูปนะครับเป็นของใหม่ ห้า ดี เลยนะครับเป็นสีดำแดงแบบนี้เลยนะครับที่เราสั่งตัดใส่ให้รอบคันนะครับภายในยังใหม่มากๆนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับภายในด้านในกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับเป็นตัว Minor Change ตัว TRD คันนี้นะครับด้านในจะเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจนะครับนี่เป็นกุญแจ keyless แบบนี้มีด้วยกันสองชุดเป็นรุ่น push start นั่นเองเหยียบเบรกกด push start นี่เสียงเครื่องเงียบมากๆนะครับและในส่วนของเบาะด้านข้างนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะดำแดงแบบนี้เลยนะครับจะเดินด้ายสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์เลยและในส่วนของแผงประตูเช่นเดียวกันจะเป็นสีโทนดำนะครับตัดกับหนังดำแดงแบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าอะไรต่างๆนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของโฉม TRD เลยนะครับนี่หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอรูปแบบใหม่สำหรับ Minor Change เป็นจอ เจ บี แอล นะครับเครื่องเสียงหน้าจอจะเป็นของ เจ บี แอล นะครับรอบคันเลยเสียงเพราะมากๆนะครับและในส่วนของหน้าจอนะครับรองรับแผนที่นำทางนะครับกล้องมองหลังมาให้ในตัวนะครับแบบนี้นะครับและยังสามารถเชื่อมต่อนะครับระบบ T-Connect นั่นเองนะครับและออปชันต่างๆนะครับเป็นเกียร์นะครับอัตโนมัติด้วยนะครับและยังได้ใน ออปชันของ Sigma โฟร์ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับเราสามารถบิดนะครับขับสองขับสี่ขับสี่ slow ติดหล่มติดโคลนนะครับเราสามารถเลือกออปชันต่างๆได้หลากหลายมากๆนะครับ และตกแต่งคอนโซลกลางต่างๆนะครับเป็นลาย Kevlar คาร์บอนตรงรุ่นสำหรับตัว TRD เท่านั้นนะครับนี่และยังมีระบบการลื่นไถล Eco Mode Power Mode ต่างๆนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดาแบบนี้และเขายังติดตั้งนะครับ ตัวล็อกเทคกันขโมยต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับล็อกเกียร์นะครับตรงนี้นะครับล็อกเบรกต่างๆนะครับต้องบอกว่าติดตั้งมาให้ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับระบบความปลอดภัยและในส่วนของเลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้นะครับหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับจะเป็นนะครับไฟนะครับแสดงสัญลักษณ์นะครับนี่ TRD เป็นสีแดงนะครับ และมีโลโก้ TRD ตรงนี้ด้วยนะครับและในส่วนของเลขไมล์นะครับคันนี้ไมล์เพียง เก้ หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับและที่สำคัญเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวมีประวัติดูแลศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะถึงปัจจุบันนี้เลย และในส่วนของพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแบบนี้เลยนะครับมีลายไม้ตกแต่งนะครับเป็น Kevlar คาร์บอนนะครับจากรุ่นนะครับย่อยอื่นๆจะเป็นลายไม้นะครับส่วน TRD นะครับเขาจะเป็น Kevlar คาร์บอนแบบนี้เลยนะครับและเขายังมีฟังก์ชันนะครับ option ต่างๆต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเกียร์ paddle shift นะครับนี่บวกลบนะครับเกียร์ change เกียร์ต่างๆนะครับนี่และก็ยังมีนะครับ cruise control มาให้ด้วยนะครับระบบช่วยในการขับขี่นะครับอัตโนมัตินะครับตรงนี้ช่วยในการขับขี่ระยะทางไกลๆของเราดีมากๆเลยนะครับไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้แล้วนั่นเองนะครับและในส่วนของ นี่เลยนะครับกระเป๋าคู่มือ book service นะครับจะเป็นและในส่วนของ Toyota นะครับ Book Service นะครับเขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วทั่วประเทศนั่นเองเขาจะไม่มีสมุดมาปั๊มแล้วนะครับและในส่วนของคู่มือการใช้งานอยู่ครบเลยนะครับคู่มือการใช้งานรถระบบนำทางต่างๆนะครับและคันนี้นะครับมีประวัติดูแลศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับเขาจะเป็นป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับเขาจะไม่มีสมุดมาปั๊มมาประทับแล้วสำหรับ Toyota นะครับเขาเป็นระบบออนไลน์แล้วทั่วประเทศลูกค้าสามารถเข้าที่ศูนย์ Toyota ได้นะครับทั่วประเทศเลยนะครับใกล้บ้านได้เลยและสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับคันนี้นะครับมีประกันนะครับประเภทหนึ่งนะครับของวิริยะประกันภัยนะครับถึงปีหน้าเลยนะครับเดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับและนี่นะครับจะเป็นเบาะนั่งนะครับตอนที่สองหรือแถวด้านหลังนั่นเองนะครับเบาะนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว TRD นั่นเองเป็นสีดำแดงนะครับเดินได้ด้วยด้ายแดงแบบนี้เลยนะครับเบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่ยังแน่นยังตึงนะครับภายในต้องบอกว่าใสสะอาดนะครับเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆนะครับกลิ่นใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับยังอยู่เลยนะครับเตะจมูกมากๆนะครับและนี่ให้ดูเลยพรมเข้ารูปนะครับที่เราใส่ให้รอบคันนะครับจะเป็นสีดำด้ายแดงแบบนี้เลยนะครับให้ตัดกับตัวเบาะนั่นเองนะครับที่เป็น TRD นะครับเราสั่งตัดใส่ให้รอบคันทุกซอกทุกมุมนะครับและสำหรับคันนี้นะครับนี่เลยเขาติดตั้งนะครับทีวีนะครับเพดานมาเพิ่มเติมด้วยนะครับเราสามารถดูหนังนะครับดู ซี ดี ดี วี ดี ต่างๆนะครับจากหน้าจอด้านหลังตรงนี้ได้ระบบแอร์นะครับต่างๆตรงนี้นะครับปรับจากด้านหลังตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องสำหรับคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับโครงสร้างนะครับคานด้านหน้า แก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ฝากระโปรงต่างๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีขยับแต่อย่างใดเลยนะครับรูกลมๆสติกเกอร์แผ่นเพจต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับไม่มีขาดไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะครับคานด้านหน้านะครับเห็นนะครับต้องบอกว่าชัดเจนนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับการันตีเลขไมล์แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและในส่วนเครื่องยนต์ต้องบอกว่าใสสะอาดกริบมากๆนะครับไม่มีคราบสนิมคราบน้ำมันเครื่องเยิ้มแต่อย่างใดเลยนะครับรอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่รถได้รับการดูแลนะครับเช็คระยะนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ และเวลาปิด ง่ายนิดเดียวนะครับนี่แค่นี้เองนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเป็นรุ่น Sigma โฟร์ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับลูกค้าจะประหยัดเงิน save เงินไปมากกว่าครึ่งล้านเลยนะครับเพราะตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะครับ สองจุดแปด วี นะครับตัว Sigma โฟร์ ตัว ที ดี ตรงนี้นะครับจะมีราคานะครับประมาณนะครับหนึ่งล้านแปดแสนนะครับแต่วันนี้ประหยัดไปกว่าครึ่งล้านนะครับวันนี้เหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับและสำหรับราคานี้ลูกค้ายังจะได้โปรโมชั่นนะครับของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฟรีทะเบียนสวยนะครับเป็นเลขจองเลยนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดต้องบอกว่าเลขสวยเลขมงคลมากๆและยังมีของแถมอื่นๆอีกนะครับน้ำมันเต็มถังบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งปีเต็มและร้านไลออนคาร์ของเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับต้องบอกว่าของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเพราะร้านเราฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีค่าโอนและของแถม จัดเต็มแบบนี้เลยนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดไปเลยครับเจ็ดปีหรือแปดสิบสี่งวดดอกเบี้ยพิเศษต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียง สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะครับเราก็มีบริการนะครับส่งไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติสามารถรับรถได้ทันทีลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับเราก็มีบริการจัดส่งรถนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับสนใจจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map เลยนะครับว่า ไลออน คาร์ เป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเรา ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้นี่เองนะครับ ร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ หาง่ายมากๆนะครับ เปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถนะครับ หรือมาเลือกชมรถนะครับ ได้ทุกวันเลยนะครับ และก่อนที่เราทำการส่งมอบรถนะครับ เราจะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะครับ ลูกค้าจะได้รับรถที่สภาพสวยสภาพนางฟ้าสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ